ไม้พอเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมีดโอ้
เฮ้ยไปสภาก่อนป่ะ
ชุบเพื่อนนี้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 เล่นด้วยกันเพื่อนนี้ชุบเพื่อนนี้
ไปครับไปก่อน
เพื่อนนี้ชุบเพื่อนนี้ชุบเพื่อนนี้ชุบเพื่อนนี้
ไอ้ส้นตีนเป็นที่อะไร
น้องไปไกล
พอแล้วพอแล้วพอแล้วพอพอ
ไม่ได้เพราะกูกำลังของเกมพวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say
ร้านบนร้านบนมามาครบยัง
ไอ้ฝันรักแชร์ดิฝันรักแชร์ดิ
กระสุนกูหมดแล้วนะกูไม่ทีมทีมหน้าร้านเลยทีมหน้าร้านเลยทีมหน้าร้านเลยทีมทีม
จองร้านนี้จองร้านนี้จองร้านนี้
ทีมดีอะไรทีมมา
ทีม
บอกเพื่อนลงมาเลยทีมหน้าร้านเลย
ใส่เกาะใส่เกาะ
ใส่กอใส่กอเพื่อน
ไอ้มันทีมมานะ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 
มันลงนะมันลงนะ
หน้าร้านบนนะร้านบนเล่นนะร้านบนร้านบนมา
เล่นหน้าร้านเล่นหน้าร้าน
หลบเลยแหละกูหลบเลยแหละ
อย่าประปืนมันก็เยอะชิบหาย
หลบสุดหน่อยหลบสุดหน่อย
เอ้ยมันเล่นแต่ไม้นะมันเล่นแต่ไม้นะเดี๋ยวกูนัวไม้เลยละกัน
อย่าเนินอย่าเนินเพื่อนอย่าเนินอย่าเนิน
ไอ้เพื่อนมาเล่นฝั่งนี้มาเล่นมาเล่นขวาขวาเพื่อนหน้าร้าน
เล่นขวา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 เอ็มดีเล่นขวา
เล่นขวาเล่นขวาเอ้ยกูโดนซ้ำกูโดนซ้
ตายตายตาย
ช่วยเพื่อนนี้ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนนี้ช่วยเพื่อนนี้ช่วยเพื่อนตรงกลาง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 นี้
เอ็มดีรีบหน่อย
ตาย
เขายินมันรีอยู่เขายินมันรีอยู่ชุบยินอยู่ชุบยินอยู่ชุบยินอยู่ดีหน่อยเอ็มดีรีบหน่อยเอ็มดี
ตาย
รีบด้วย
ตายเยอะมาก
เพื่อนเราตายสองคนนะร้านเพื่อนเราตายสองคน
เฮ้ยช่วยพอดิ
ตายเยอะ
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนนี้ช่วยเพื่อนขึ้นนี้ช่วยเพื่อนขึ้นนี้ช่วยเพื่อนขึ้นนี้
ไอพอชุบแล้วไอพอชุบแล้ว
เปลี่ยนชีวิตเยอะมากเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดนี้มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วเพื่อนมันจะหมดแล้ว
reset เพื่อนหน่อยพี่ SMD reset เพื่อนหน่อยพี่
มันจะหมดแล้วนะมันจะหมดแล้วนะ
เปลี่ยนไม่ได้
เฮ้ยแคนเซิลดิเสื้อฟ้าโอ้โห
เย็นเย็นเอ็มดี
ใจเย็นใจเย็นกำรวมกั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 น
หน้าร้านนี่เล่นหน้า
ปรับปรับมีดปรับมีดกำรวมกันกำกำมาดินไหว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 ใครเกินเฮ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนเล่นร้านกำรวมกันเปลี่ยนเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดมาไม่ต้องแล้วพอตาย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 เล่นร้านเล่นร้านยัดดิยัดดิยัดยัดยัดกูยัดกูยัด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 ไม้พอเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมีดโอ้
เฮ้ยไปสภาก่อนป่ะ
ช่วยเพื่อนนี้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 เล่นด้วยกันเพื่อนนี้ช่วยเพื่อนนี้
ไปครับไปก่อน
ช่วยเพื่อนนี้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 
ไปสภานะที่เขาเรียกกันนะ
เจ๊อยู่ไหนวะเจ๊อยู่ไหนวะ
ใหญ่เพื่อนมีชีวิตเดียวใหญ่เพื่อนมี
ตื่น
ใหญ่เพื่อนมีชีวิตเดียวฟังใหญ่เพื่อนมี
มีมารยาทหน่อยมีมารยาทหน่อยมีมารยาทหน่อยมารยาทหน่อยเลย
มารยาทช่างเถอะอยากโชว์
มีมารยาทหน่อยเว้ยมีมารยาทหน่อยเว้ย เสียงอยู่ไหนวะ
เสียงอยู่ไหนอ่ะ
เสียงอยู่ไหนอ่ะร้องไม่มีมารยาทไอ้เหี้ย
เสียงอยู่ไหนอ่ะ
ปังเอ็มดี
จำไว้ใบอาตู้
จุบเพื่อนแล้ว
พันแวน
เอ้ยไป
ไอ้บูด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 
สภาดิแล้วรีบเสร็จแล้วไปสภา
เล่นก่อนดิยกเป็นไร
เอามันดิเอามันดิเอา
เฮ้ยไม้พอก
ระจายเลย
กระจายเลย
กระจายเลยกระจายเลยจุบเพื่อนแล้วกระจาย
เอ้ยมารยาทช่างเถอะอยากโชว์มารยาทช่างเถอะอยากโชว์
เสียงอยู่ไหนเสียงอยู่ไหนเด้เสียงอยู่ไหนเด้
เฮ้ยขอเสียงเลยเฮ้ยเฮ้ย
มารยาทช่างเถอะอยากโชว์
เมื่อกี้แม่งลุมกูจัดลุมตรอมกูจัดเมื่อกี้เอากูไม่ลง
มึงเช็คด้วยนะว่าตามันหลับสนิทยัง
ไปไปพี่จบแล้ว
อยากข้างในเลยอยากไปเลยอยากไปเลยจักเร็วว้าวอีเตโลวกโวอีเตโลวกโวก
เฮ้ยไปไหนเฮ้ย
เฮ้ยไปไหนไอ้เขือไอ้เขือไปไหนสัตว์ไอ้เขือไอ้เขือไปไหนเหี้ยไอ้เขือไอ้เขือไปไหน
ใจใจดิเพื่อนใจหน่อยเพื่อน
เหี้ย ไอ้เขือไปไหนไอ้เขือไอ้เหี้ยไอ้เขือไอ้เหี้ยเขือไปไหนมึงไอ้เขือไอ้เหี้ยไอ้เขือ
อ่าไม่เออ
ลงไปปิดดิน้องลงไปปิดดิ
เฮ้ยมันรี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 พามาพามันไปไกลๆอ่ะตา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 
ใส่เลยใส่เลยรีบหน่อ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 ย
รีบหน่อย
อย่าให้เพื่อนมีชีวิตเดียวอย่าให้เพื่อนมีชีวิตเดียว
รอรอลุยลุยลุยดูที
เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ยคอคอหน่อยคอ
อย่าให้เพื่อนมีชีวิตเดียวเว้ยอย่าให้เพื่อนมีชีวิตเดียว
คอหน่อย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 
มารยาทช่างเถอะอยากโชว์มารยาทช่างเถอะอยากโชว์มารยาทช่างเถอะอยากโชว์
อย่าให้เพื่อนมีชีวิตเดียวมา
สิบสิบ
มันตกมันตกมันตก
สิบนะสิบขึ้นสิบคนเดียวคนเดียวคนเดียวพอคนเดียวพอ
ไม่เหมือนวะ
ปานยืนบอไหว
ไอ้เพื่อนมีชีวิตเดียว
มือมือตาย
โอ้ยหัวใจเขาไไหวสั่นน่ะ
ไอ้เขือเป็นเหี้ยอะไรไอ้เขือเป็นเหี้ยอะไรฮะเป็นเหี้ยอะไรไอ้เขือไอ้เหี้ยไอ้เขือเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ไอ้เขือไอ้เหี้ยไอ้เขือเป็นเหี้ยอะไรมึง
กูสาดเก็บเสียงไว้ใช้ตอนท้ายนี่เอง
ไอ้เขือเป็นเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยเขือฮะไอ้เหี้ยเขือเป็นเหี้ยอะไรมึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยเขือไอ้ควายไอ้เหี้ยเขือเหี้ยเขือไอ้น่าส้นตีนเป็นเหี้ยอะไร
น้องไปไกล
พอแล้วพอแล้วพอแล้วพอพอพอแล้วเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นไปไปขึ้นรถขึ้นรถไปร้านอื่นเพื่อนพอแล้วพอแล้วพอแล้วพอก่อนพอก่อนใจเย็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 นร้านอื่นหลุยไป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 พอแล้วเนาะ
บ้าบ้าฟอยหมอเมานะบัสบัสมีตัวรี
จัดเลยไหวเฮีย
ตัวมามีตัวมา
เรา
เสียงอยู่ใสอ๋อ
เราจัดอะเราจัดอะก่อนเลยเราจัดอะ
ร้านไหนอยู่
เห็นไหม
มาเพื่อนมันต้องเยอะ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 
เย็น
มันต้องเยอะมันต้องเยอะ
บอกมึงใหญ่เพื่อนมีชีวิตเดียวดิมึงใหญ่เพื่อนมีชีวิตเดียว
เอ้ยคนอื่นไปเลยเฝ้ากันไม่กี่คนพอ
ไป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 
ไปไป
พออยู่พออยู่พออยู่เพื่อนพออยู่
ขึ้นรถดิไก่อากากินัง
เข้ามา
ตื่นพี่ตอนตื่นตื่นยัง
พี่ตายังไม่ตื่น
เสียงอยู่ไหนวะเสียงอยู่ไหนวะเสียงอยู่ไหนวะ
ว่าไงว่าไงนะ
ปลุกเลยปลุกเลย
ถูกเลยใช่ปะโอเค
ไอ้เชี่ยเมื่อกี้ลุมกูสามสี่ตัวกูไม่ลงถามกูเสียงอยู่ไหนกูเมมดิกูเมมให้ดิ
จริงฮะ
พี่เส
ตอนนี้ถึงร้านไหนแล้วพี่
หลุย
ไม่ตรง
ไหนเราชอบโดนจุยนะพี่มือสองปะ
อ๋ออันนี้เรางัดเสร็จแล้วเหรอ
แม่ปกติเมื่อลูกที่แล้วอ่ะลูกที่แล้วอ่ะ
ออกพอดีเลยเนี่ย
ลูกลูกที่แล้วอ่ะพี่ร้านไหน
เอฟดี
อย่ามึงอย่าเพิ่งมึงงัดร้านไปก่อนอย่าเพิ่งสนใจมึงงัดไปก่อนเลยเอาให้หมดลูปแล้วก่อนค่อยไป
เออไปไหมหลุย
ยังไม่ต้องไปรีบคุยกับมันหรอกไร้สาระไอ้เหี้ย
แล้วพวกนี้แยกให้หมดเลยชมพูมือหนึ่งมือสองร้านริมเล
มันก็มีแค่สองประโยคที่เราจะรู้ว่าตีกับไม่ตี
เลไม่ต้องแยกก็ได้ริมเลไม่ได้ตอนสิบสี่อ่ะเอาแค่ร้านในเมืองก่อน
ต้องต้องต้องใครใครนี่ก็ไป
แล้วใช่ปะพี่เฮ้ยใครก็ได้ตามจอร์ดี้กูหน่อยได้ปะ
ถ้ามือสอง
จอร์ดี้เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
จอร์ดี้อยู่ไหน
เฮ้ยเชิญแก๊งเอ็มดีอะไรอ่ะ
งานร้านก่อนงานร้านก่อนงานร้านก่อน
งานร้านก่อน
ตามยังอ่ะ
ตามจอร์ดี้แล้วจอร์ดี้
หลุยไปปลูกก่อนไปหลุยไปปลูกก่อนไป
เดี๋ยวไปปลูกไปพี่ครับพี่ขับให้ไป
บอกให้รุ่นใหญ่ไปปลูกแล้วบอกให้รุ่นใหญ่ไปปลูกแล้ว
ต้องได้นะ
ไอ้บัสบัสบัสเพื่อนอยู่ร้านไหนเพื่อน
โอ้ย
อยู่ร้านไหนอยู่ร้านไหนจะได้ไปช่วย
เพื่อนบัส
ร้านไหนตอนนี้อยู่ร้านไหนอะ
ที่รออยู่ร้านชมพูตอนนี้ตอนนี้คนงัดถึงร้านไหนเนี่ยคนงัดอ่ะ
เออมือสอง
โอเคโอเคโอเค
ให้ให้ตีว่าผมไปริมเลรอไหมล่ะ
ลูปมันไม่ถึงนี่มันมีลูปเรามีลูปอยู่นี่
อ๋อเราไม่รูปใช่ป่ะริมเล
ไม่
ใช่มีลูป
พี่เขือเราใครแทนอาตู้อะ
ก็แจ็คไงแจ็คออกไปแล้วไง
เออ
ตู้มาเหรออ้าวตู้มาเหรอ
เราเอาไม่จะช่วยเขาดันยังไง
ไม่เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูขายเทล่าของไอ้จอร์ดี้เดี๋ยวกูดันให้
เอาดีเครือตู้มาเหรอเครือ
เป็นราขายอะไรครับ
ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ก็นี่เลยเอาไม่พี่เขือขึ้นถ้าสมมติ
แต่ว่ามาร่วมศึกใหญ่
ถ้าพี่เขามาเล่นปืนนานแก๊งเราก็มีปืนขายไม่ใช่หรอ
คนจะซื้อไอ้เขือ
ถ้าหลุยพากูไปตู้ก่อนนะบ้านหลุย
ให้เขาถือปืนไม่ได้ต้องตีบวกอีกไอ้เหี้ยไม่รู้จะทันหรือเปล่า
ไม่ไม่ปืนไม่ได้หรอก
ไอ้เขือได้ร่างขายอะไรมีคนจะซื้อเขือ
พี่จะเอาเท่าไหร่อ่ะ
ไอ้พี่ลิศเท่าไหร่
ขายถูกๆมาเลยเดี๋ยวพี่ซื้อ
ขายถูกๆเลยเหรอพี่
แล้วเล่นอ่ะเท่าไหร่เท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่
อ่ะถ้ายี่สิบยี่สิบพี่พอไหม
เท่าไหร่นะ
ยี่สิบมันแพง
ฮัลโหลฮัลโหลรวม
ได้ได้ได้
รวมร้านมือหนึ่ง
ยี่สิบพี่เอาเลย
โอเคตอนสี่เก้า
โอเค
เดี๋ยวเราไปยี่สิบล้าน
จูดี้ก่อน
โจดี้เข้ามาแล้วโจดี้มาแล้ว
เดี๋ยวพี่ดิเอง
คุยอะไรสัตว์พี่กูโดดต่อยทำมึงวงแตกแล้วกูชนแหลกทำมึงงงแดกจนสะบงแหกมึงชนะกูเหยเหี้ยมันคงแปลกเจอกับพวกกูเหยสัตว์คงแดกมีแค่ไม้เลือสู้อะไรกับคมแฝกเมียมือสู้มือกูได้จับมันลงแขกทรงผมทรงแปดทรงแอคทรงแกะที่พวกมึงเคยได้ช่วยพอแกกูยังไม่ลงแข่งไอสัตว์มาฟังไอสัตว์กูให้มึงสองร้อยของกูเต็มตู้ไอ้นายเหี้ยมของน้อยพวกกูรวยจัดอย่าสลือมาขอพอยกูไม่สนว่ามึงเป็นใครกูเล่นมึงยัดตะขอร้อยให้